ได้ครับทำได้ครับ แต่ที่มีใคร
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดสิ่งที่ได้จากกิจกรรมท่องโลก DNA นะคะ รู้สึกว่าทำให้เข้าใจเรื่องที่เรียนมากขึ้นค่ะ จากตอนแรกมันเป็นที่ครูบอกว่ามันเป็นเรื่องมโนพอได้มาเห็นการจำลองก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็ความประทับใจในตัวครูผู้สอนแล้วก็กิจกรรมที่ทำนะคะหนูรู้สึกว่าครูมีความที่ใส่ใจเด็กนักเรียนทุกคนว่าแบบเด็กนักเรียนคนนี้กลุ่มนี้เข้าใจไหมโดยการแบบเดินไปดูทุกกลุ่มว่าแบบ แบบการทำงานร่วมกันเป็นยังไง แล้วก็กิจกรรมที่ทำก็ทำให้เข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นมากๆเลย
กิจกรรมในวันนี้ดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ดีครับเหตุผลเพราะว่าทำให้เข้าใจมากขึ้น อย่างผมไม่เข้าใจในเรื่อง mRNA ก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นครับ
ค่ะสำหรับตัวหนูนะคะหนูคิดว่ากิจกรรมนี้ดีมากค่ะเพราะว่ามันเพิ่มความเข้าใจนะคะ แล้วก็มีความสนุกร่วมกับการเรียนด้วยค่ะทำให้น่าสนใจมากขึ้นค่ะ
ครับส่วนข้อเสนอแนะนะครับ ผมคิดว่าควรเปลี่ยนวัสดุเป็นฟิวเจอร์บอร์ดครับ เพื่อที่ว่าเวลาจับต้องมันจะได้ไม่งอไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วก็อยากให้มีเกมแบบนี้อีก
ครับผมอยากให้มีอีกครับ
นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับก็ความประทับใจที่มีต่ออาจารย์ก็คืออาจารย์เป็นคนที่สอนเข้าใจง่ายครับ แล้วก็น่ารักมากเป็นกันเองมากครับ สนุกมากครับที่ได้เรียนกับอาจารย์
ข้อควรที่แนะนำนะครับ ผมว่าต้องมีการลดขนาดของบอร์ดเกมครับให้เล็กลงให้สามารถใช้พื้นที่เล็กๆได้ครับ แล้วก็ให้ลดเวลาการเล่นลงด้วยครับ
กิจกรรมนี้นะครับ ข้อดีของกิจกรรมนี้คือแบบ มันทำให้เราเห็นภาพได้ง่ายมากขึ้นครับ เวลาที่แบบว่า แบบมีการแทนที่กันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยคือเราสามารถเห็นภาพเลยว่า เราแบบได้ผลลัพธ์เปลี่ยนไปยังไงบ้างครับผม
ส่วนไอ้ ยามได้อะไรก็คือ เราสามารถรู้ได้เลยว่าอันไหนควรคู่อะไร แล้วก็ ไอ้สาย DNA เนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างครับผม ไม่รู้จะพูดอะไร
อ๋อ ก็สิ่งที่เราอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือบอร์ดเกมอ่ะอยากให้เปลี่ยนจากกระดาษธรรมดาให้ลองแบบเป็นฟิวเจอร์บอร์ดดูเพื่อที่แบบว่าเวลาเปิดพัดลมอย่างเงี้ย ในห้องอาจจะได้ไม่ร้อนเกินไปที่จะต้องเปลี่ยนพัดลมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นฟิวเจอร์บอร์ดมันจะหนักกับเปิดพัดลมก็จะได้ไม่ต้องปลิว
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ความรู้ สิ่งที่ได้จากกิจกรรมวันนี้นะครับ ได้ความรู้ใหม่ๆ ได้ความสนุก ได้บรรยากาศในการเรียนใหม่ๆ นอกจากการเรียนในห้องปกตินะครับ แล้วก็เพิ่มความสนุกในการเรียนด้วยครับ
เข้าใจง่ายครับ ไม่ง่วงครับ แล้วก็ได้ระดมความคิดครับว่า อันเนี้ยถูกหรือเปล่าครับ
ค่ะสำหรับความประทับใจนะคะ ก็คือคุณครูใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> เวลาที่เรานะคะ มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามคุณครูได้ค่ะ ครูก็ยินดีที่จะตอบแล้วก็ตอบอย่างเต็มใจค่ะ
ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะทำให้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับ DNA เพิ่มมากขึ้นค่ะ จากที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ
อยากให้ข้อเสนอนะครับ อยากให้ความยาวของกิจกรรมมากกว่านี้ครับ แล้วก็อยากให้กิจกรรมมีความหลากหลายมากกว่านี้ครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้จัดทุกหน่วยการเรียนรู้เลยครับ ถ้าทุกหน่วยการเรียนรู้มีเกมได้ก็จะดีมากครับ
ข้อสอบออกง่ายด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ที่ครูได้ ทำกิจกรรมไปนะครับ สิ่งที่ได้กิจกรรมคือความรู้ต่างๆ มากมาย ทั้ง mRNA การต่อสาย DNA การจับคู่เบสคู่สม ซึ่งถ้าเกิดว่า เราทดลองอ่ะเปลี่ยนแบบว่าเบสคู่สมตัวหนึ่งคู่กับตัวหนึ่งถ้าเกิดลองสลับลองแยกลองอะไรเงี้ย มันจะเกิด อะไรขึ้นแล้วมีสาย DNA แบบใหม่หรือเปล่า หรือว่ากรดอะมิโนแบบไหนบ้าง แล้วก็สิ่งที่ประทับใจจากกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือ การได้มีส่วนร่วมกับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน แล้วก็สนุกสนานแล้วก็แบบเหมือนกับเป็นการฝึกทักษะตัวเองด้วย แล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็ ครูนะครับเป็นคนใจดี คนน่ารักพูดดีแล้วก็แบบว่า
ก็นั่นแหละครับสิ่งที่ประทับใจของครูผู้สอนก็เป็นครูน่ารักครูใจดี แล้วก็ครูสอนได้เข้าใจนะครับ แล้วก็ขอให้ ครู ต่อไป
ก็ เราไม่เข้าใจอะไรเราก็ถามครู ซึ่งข้อดีของครูก็คือ เขาจะอธิบายถึงแม้เด็กจะไม่เข้าใจก็ พยายามบอกอธิบายให้เข้าใจก็คือแบบว่า ทำให้เด็ก อยากเรียนมากขึ้นครับ
ส่วนข้อเสนอแนะของกิจกรรมนะครับก็คือมันน่าจะมีนะครับเกมที่เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็หลายหลายหลายตัวอย่างหลายเกมกว่านี้นะครับ เพราะว่าที่ทำมาเนี่ยมันแค่โจทย์เดียวเองนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้ เพราะว่ามีเพื่อนในกลุ่มคอยช่วยอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่ได้รับนะคะก็คือทำให้เราได้ความรู้เห็นภาพได้ง่ายและทำให้เราได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะสิ่งที่ประทับใจในตัวครูผู้สอนนะคะคือประทับใจที่อาจารย์นำกิจกรรมมาส่งเสริมความเข้าใจของนักเรียนแล้วเวลาที่อาจารย์อธิบายหรือว่าสอนก็ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายทำให้เราไม่สับสนเวลาเรียน
ค่ะความประทับใจในกิจกรรมใน ของกิจกรรมก็คือมันทำให้เราได้เข้าใจบทเรียนมากขึ้นนะคะแล้วก็ มันเป็นกิจกรรมที่เล่นได้ไม่ยากอะค่ะ
ส่วนกิจกรรมนี้ค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีที่ช่วยให้เรานั้นมีความสามัคคีกับเพื่อนในกลุ่มได้เพิ่มพูนความรู้ในเรื่องที่เรานั้นได้ทำกิจกรรมลงไป
ค่ะข้อเสนอแนะนะคะอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆในเรื่องอื่นๆค่ะจะได้ทำให้เด็กเรียนเข้าใจมากขึ้นค่ะสนุกมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ สิ่งที่ได้จากการทำกิจกรรมท่องโลก DNA นะคะ ก็คือได้รู้เราได้เข้าใจมากขึ้น ได้เข้าใจมากกว่าที่แบบว่าต้องเรียนแบบว่าเนื้อหาเนื้อหาเนื้อหาอย่างเดียวอะค่ะพูดมาหลายรอบแล้วแต่ว่าแบบมันรู้สึกเหมือนว่าแบบว่ามันจับต้องได้มันแบบว่า เนี่ยมันดูแบบเข้าถึงได้อะทุกคนมันไม่ได้ดู
ใช่มันแบบถ้าแบบอธิบายปกติเขียนบนกระดานอย่างเงี้ยนะคะมันก็ มัน เราไม่ได้สัมผัสนะคะรู้สึกว่าแบบการที่เราแบบได้ลงมือทำได้สัมผัสมันทำให้เราได้แบบเข้าใจมากขึ้นค่ะ ส่วน สิ่งที่ประทับใจในครูผู้สอนและกิจกรรมนะคะก็ ประทับใจว่าครูแบบสอนสนุกค่ะแบบครูชอบแบบมีเสียงหลายเสียงดีแบบน่าเรียนค่ะมีเสียงแบบ อะไรอย่างงี้น่ารักค่ะแล้วก็ประทับใจในกิจกรรมที่ทำก็คือ
มันค่ะ
แบบ มันถึงมันเป็นแค่กระดาษค่ะแต่ว่ามันก็แบบมีสีสันน่ารักแล้วก็ตัวหนังสือน่ารักค่ะชอบ
มันตะมุตะมิค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อเสนอแนะที่อยากให้ปรับกิจกรรมตรงไหนก็ หนูในความรู้สึกส่วนตัวหนูอยากให้มันมีเยอะมากกว่านี้ อยากให้แบบมีการแบบแข่งขันเพิ่มขึ้นมันจะทำให้ดูแบบว่าน่าสนใจทำให้เราดูแบบว่าไขว่คว้ามากกว่านี้
ใช่ค่ะก็มีการแข่งขันกันก็ดีนะคะชอบค่ะ <chuckles> แล้วก็ ยังไม่หมด แล้วก็กิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีค่ะแบบทำให้ทุกคนแบบได้แบบช่วยกันทำอะไรอย่างงี้แบบดีกว่าทำคนเดียวค่ะทำคนเดียวบางทีคิดไม่ออกค่ะแล้วก็ทำผิดด้วยแต่ถ้าแบบมีเพื่อนมาช่วยกันทำหลายๆคนนี้ก็แบบมีคนช่วยแบบเอออย่างงั้นแบบเหมือนถ้าเราทำผิดอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบเออเตือนว่าเออตรงนี้มันผิดแล้วก็ช่วยกันแก้ค่ะแล้วแบบก็จะสร้างความเข้าใจให้กับเพื่อนคนที่ยังไม่เข้าใจด้วยค่ะจบค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่
สิ่งที่ได้จากการทำกิจกรรมท่องโลก DNA นะครับ ก็คือ 1. ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับ DNA RNA และทำให้เรารู้เกี่ยวกับกรดอะมิโนของ RNA
ก็สองความประทับใจในตัวครูผู้สอนและกิจกรรมที่ทำนะคะ ก็ประทับใจที่ครูนำกิจกรรมดีๆ มาให้พวกเราเล่น แล้วก็กิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ดี ช่วยทำให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง RNA และ DNA ค่ะ
ก็3นะคะกิจกรรมในวันนี้ดีหรือไม่ก็ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่เราปฏิบัติจริงแล้วก็ทำให้เราได้แบบได้จำได้ง่ายมากขึ้นกว่าการที่เรียนทฤษฎีหรือว่า อย่างอื่น
ครับส่วนข้อเสนอแนะนะครับ จริงๆก็กิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่องค์ประกอบเนี่ยครบถ้วนแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้แนะนำก็พวกอุปกรณ์สื่อที่เอามา ให้เราได้เรียนรู้เนี่ยนะครับ บางชิ้นมันก็ขาดหายบางชิ้นก็ไม่ครบสมบูรณ์นะครับ ถ้าอาจารย์อยากจะทำใหม่ก็สามารถมาบอกให้ ช่วย
สิ่งที่ได้จากกิจกรรมในวันนี้ก็คือทำให้ภาพในหัวค่ะออกมาเป็น จินตนาการที่เราคิดเนี่ยออกมาเป็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ให้มีความเข้าใจมากขึ้น
ความประทับใจของที่มีต่อครูนะคะ คือ อาจารย์สอนสนุกเข้าใจเด็กแล้วก็ friendly ค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะคะดีค่ะ เพราะว่าทำให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่แค่คิดในจินตนาการทำให้เห็นภาพออกมาได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่การใช้เอาไว้เล่นกิจกรรมก็อยากให้ใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดแปะเพื่อความไม่ปลิวนะคะ จะได้สามารถเปิดพัดลมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ